เอาปิดทับทีละถอยหลังออก ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานยันต์ประเทศไทยจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ตายหาแล้วแบบนี้พี่น้องเลย
เก่าอย่างเงี้ยซื้อๆนะครับ
อ่ายอดอาหารนะครับ บนเพื่อห้องบังเหลี่ยม แน่นอน
พอสู้พอสู้ดีนะครับ
ภาพภาพก็น่ารอดภาพไปก็
เลขสี่สิบหกสิบ
เอาเหลืออยู่อ่าในฐานเขาเป็นพ่อไปนิดนึงพี่น้อง อ่าส่วนเจ้าภาพนะครับผู้รถรถเกี่ยว บักคือที่แมนที่หรอกตาของพระท่านไล่ ตาที่โทษประเทศมาห้องมากัน
เป็น เป็นไฟหัวไฟโบแยมแล้วกันเด้อเป็นการนั่งเอาดี คือควันดับแล้ว เอาหัวไฟเปิดแล้วนะครับ เออ เห็นน้ำกันนะครับพี่น้องเห็นน้ำกันเลยนะครับตรงตรง ตรงตรงให้ความสนใจน้ำกันเด้อ
ตอนนี้ ทำมุม แปดสิบห้า องศา ถือว่าสูงมากๆ
เห็นน้ำกันเบิ่งน้ำกัน ตัวใหญ่ตัวน้อยซี่ไว้ หางดี ไรคะแนนทางใด นี่
หรอ หางดีนี่ หางโบหักโบเพ่แมนบอสิรอด
ก็อย่ามาผิดเลยนะ
<laughs> ไปเมาแน่เขาสิว่าบริมานะ
พูด อ่ะ จับได้บ่ต้นแต่เบา ถึงกลุ่มควันนะครับให้ความสนใจนำ แต่ว่าการเผามันจะเผาหน่อยอยู่เด้อ
ควรติดมาบางๆครับ
ทำไมหางเพิ่งคนงอเขาสอบนะครับเห็นกันเป็นตาเห็นกันชัด เด้ในกลุ่มฟัน
บั้งไฟบั้งนี้
ร้อยสามสิบห้าอีกสองร้อย
องศาสั้นครับ น่าสิตกบ่ไกลจากฐาน
จังจะเปิดได้
ตอนนี้กล้องก็ยังแหงนอยู่ แปดสิบห้า องศา
มันมันจะเขาหน่อยก็ผมว่านะพอไฟมันเปิดตาแต่มันจะขยับตัวเข้าประมาณ นี่นี่แถบเท่าลงมาเลยด้วยกันเด้อ
พี่น้องให้ความสนใจนั่นนะครับเด้อ อ่าเพราะว่าบั้งไฟนี่เป็นหูเคลื่อนโตเร็วๆเนี่ย
ครับ ลงเร็วเติบครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่ ดีจังว่าดีนะครับ อ่ามันเคลื่อนโตเร็วต้องบอกกันแล้ว
ต้องเบิ่งราคาเกือบ
แต่เวลาตอนนี้กำลังได้สองร้อยกับสิบคะแนนเท่านั้นนะครับตรงกันนั้น
สองร้อยสิบคะแนน อ่ะ
โอ้ยหนักพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เป็นหูอยากกินโตนะครับ อ่าเบิ่งนะเบิ่งให้มันเห็นบักหน่อย
มันอยากโยนนะครับ
อ่า
ว่าไปว่าไป
ไอ้แท่นี่ตัวคนบ่เป็นนะครับ เบากับว่าเบา หนักกับว่าหนัก โยนกับว่าโยนตีมันก็มีความหมาย อ่า พอจะไปนะครับ แฟนคลับเอ็มซีบอก แค่ว่าเป็นอาจจะแค่เป็นมันจะเป็นเดี๋ยวผมต้องให้คำตอบนะครับ
ตอนนี้มุมเหลือ สี่สิบ องศา
เจ็ดสิบผ่านไป เบิ่งไม่ทันเบิ่งไหนเนี่ยจมหนึ่งหนึ่งมาได้เบิ่งไหนเนี่ย เก้าสิบผ่านไป ตาขาวเป็นแจ้งตกลงหัวเราหัวเขาพี่น้อง
แบบนี้มีลุ้นครับ
ตอนไหนตอนไหนตอนนี้ก็เริ่มไปสามได้
สามร้อยผ่านไป
โอ้ยพี่น้องจะมัน เข้มข้นครับท่านนี้ เอาเวลาตอนนี้สิบห้าคะแนนนะครับ แปดเก้ายี่สิบผ่านไป
ไปไหมครับ ลุ้นครับ
ตามเลย ต้น ตามเลยยี่สิบห้าคะแนน
สามร้อยยี่สิบห้าคะแนน
คะแนนท่านบอลนี่สู้ที่โต
มีเสียงเฮครับ
ทำไหนเอาไปจำนำ
ครับ